ก็ต้องขอกราบสวัสดีนะครับชาว FC Mobile ทุกคนทุกท่านด้วยครับจากช่องทางแพลตฟอร์มใน YouTube แล้วก็ TikTok นะครับหรือว่าช่องทางอื่นด้วยนะครับเออวันนี้ผมก็นะครับจะมาพูดคุยแล้วก็สรุปว่าคุณผู้ชมเนี่ยเก็บจิ๊กซอว์เนี่ยเออมีอยู่สักพันหนึ่งหรือว่า ห้าร้อย หรือว่าอะไรก็ตามนะครับเออเป็นสัปดาห์หนึ่งแล้วก็สัปดาห์สองนะครับผมจะแบ่งย่อยคลิปละเออแนะนำว่านักเตะสัปดาห์ไหนน่าแลกนะครับเออก็เลยรีบมาทำดีกว่า ก็เลยไม่อยากดองเข้าใจปะคุณผู้ชมเออมันจะยาวไปแล้วก็รวมถึงระยะเวลาเนี่ยมันจะรันนานไปหน่อยนะครับเวลาคลิปผมไปอัปโหลดในลงใน YouTube นะ ก็เลยมาทำสัปดาห์หนึ่งแล้วก็สัปดาห์สองไปเลยนะครับ แล้วก็คลิปต่อไปก็เป็นสัปดาห์ที่สามแล้วก็สัปดาห์ที่สี่นะครับเอออ่ะก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะเข้าไปรับชมนะครับ คลิปนี้ฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์กดติดตามกดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารต่างๆ เวลาผมอัปโหลดคลิปนะเออถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเข้าไปรับชมคลิปกันเลยนะตัวของลีเซ่นั่นเองครับ ตัวนี้ดียังไงจุดเด่นของลีเซ่คือพลังงานครับ แล้วก็ความเร็วฝีเท้าก็ใช้ได้นะ เกมรับถือว่าเหนียวแน่นเลย พลังแฝงก็จะประกอบไปด้วยทุ่มลูกไกลฟรีคิกเตะลูกขวางสนามแล้วก็ยิงไกล ตัวนี้จะเป็นสาย manager เป็นหลักนะเออสาย manager head to head ก็ได้ เอาจริงได้ทุกโหมดนะแต่ว่าส่วนมากจะเออเน้นเมเนมากกว่านะครับ เพราะว่าด้วยความที่ลีซี่ เอ ไอ อะไรต่างๆ มันดีไง แล้วก็รวมถึงพลังแฝงของลีซี่ค่อนข้างที่เยอะนะครับ มันเหมาะไปทาง manager ผมก็เลยยกให้ลีซี่เป็นตัวแรกที่น่าแลกนะครับ คนต่อมาเป็นส่วนของคาแรคเกอร์นะครับคาแรคเกอร์เนี่ยมันน่าแลกไงคือหนึ่งนะครับส่วนสูงถือว่าผ่านใช้ได้ อยู่ในเกมมาตรฐานเซนเตอร์กำลังดีนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซนเกมรับหนึ่งร้อยสี่สิบสามสภาพร่างกายเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบหกถือว่าดี แล้วก็รวมถึงพลังแฝงอย่าง Drive to Tackle หรือว่าเน้น Tackle นะครับแล้วก็ Work Rate จะเป็นต่ำสูง ตัวนี้จะเด่นเกมรับล้วนๆเลยสำหรับคาแรคเกอร์นะครับ ผมก็เลยมองว่าใครขาดหลังอยากได้หลัง เอ ไอ ดีๆ Tackle แซะบอลดีๆ ผมยกให้คาแรคเกอร์เลย เป็นตัวหนึ่งที่น่าแลกแล้วก็ตอบโจทย์นะครับ ผมมองว่าดูเด็กไม่ค่อยจะน่าแลกด้วยความที่ประตูมันสูงแค่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเออ มันเปลืองจิ๊กซอว์ไปอีกด้วยนะ ไม่จำเป็นดีกว่า ผมเชียร์ไม่แนะนำให้แลกดูเด็ก กรณีที่คุณผู้ชมใจรักอยาก full ลิเวอร์พูลอันนี้คือไปได้เลย ประมาณนี้เลยเนาะ คนต่อมาเป็นส่วนของมาร์คเชลาโน่นะครับ ตัวนี้ถามว่าน่าแลกไหมน่าแลกด้วยความที่หนึ่งพลังงาน สี่จุดห้า ดาวครับ เกมรับ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ฝีเท้า หนึ่งร้อยสิบแปด ถือว่าเร็วนะ ไม่แย่เลย แล้วก็ work rate เป็นกลางสูง พลังแฝงก็มีดีอย่างส่งไกลดี รวมถึงเน้น tackle ตัวนี้จะเป็นสายแซะบอลน่ารำคาญ ทรงคล้ายๆแบบเหมือนสไตล์เล่นมาเกเรเล่อะเออประมาณนั้นเลยครับ ตัวนี้ก็น่ารำคาญไล่จิ้มไล่แซะบอลครับ เอ ไอ ดีด้วยนะสำหรับมาร์คเชลโนเป็นอีกตัวหนึ่ง ซี ดี เอ็ม เกมรับที่ตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการแลกจริงๆ ผมมองว่าคุ้มค่ากับแต้มที่แลกไปนะครับ คนต่อมาผมยกให้น่าแลกนะครับสำหรับ สี่ร้อยห้าสิบ จิ๊กซอว์เป็นส่วนของโรเบอร์สันนั่นเองนะครับ ตัวนี้น่าแลกไงด้วยความที่พลังงานของโรเบอร์สันเนี่ย สี่ดาวเลยนะ เอ้ย ห้าดาว เออ ขออภัย ห้าดาว เกมรับ หนึ่งร้อยสามสิบสอง กับสภาพร่างกายนะครับ ถือว่าเหนียวแน่น แล้วก็ work rate ของโรเบอร์สันเนี่ยรู้สึกว่าจะปรับไปไปเป็นกลางสูง ปกติ เออ มันจะใส่มาให้เป็นสูงๆไง เออ แต่ว่าเน้นเกมรับ ก็ถือว่าดีเลยนะครับ พลังแฝงก็อาจจะไม่ได้โดดเด่นอะไรขนาดนั้น เพราะว่ามีแค่ เออ วางบอลข้ามฟากไปข้างหนึ่งคือวางบอลดีครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมไม่ซีเรียสอะไรก็ โดยรวมถือว่าโรเบอร์สันเนี่ย เอ ไอ ค่อนข้างที่จะดีนะ จากที่ผมเคยจับเล่นมานะครับ เป็นตัวหนึ่งน่าแลกนะครับ คีวิลถามว่าน่าแลกไหม เออ ถ้า เอาจริงมันก็ไม่ค่อยจะน่าแลกด้วยความที่เท้า นะ ด้วยความที่พลังงานหมดไว skill สามดาวอะไรไปเล่นได้คุณผู้ชม ผมก็เลยยกให้คีวิลไม่ค่อยจะน่าแลกเท่าไหร่ สามร้อย จิ๊กซอว์สำหรับ เฮอร์เคสนั่นเอง ตัวนี้น่าแลกอยู่แล้ว ด้วยความที่พลังแฝงดีนะ มีเน้น tackle แต่ work rate อาจจะ เอ่อ เติมเกมรุกค่อนข้างที่จะสูงหน่อยครับ พยายามควบคุมมันดีๆนะ เออ สำหรับเฮอร์เคส แล้วก็พลังงานเนี่ย ห้าดาวครับ ฝีเท้า หนึ่งร้อยสามสิบหก ถือว่าใช้ได้นะ เกมรับ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ สภาพร่างกาย หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ครับ ผมว่าแลกได้เลยสำหรับเฮอร์เคส เบนาโนซิวานะครับ ผมว่าแลกได้ไหม แลกได้สำหรับคนที่เป็นสายฟรี นะ อยาก full city ขาด ซี เอ็ม อยากประหยัดงบ ไม่อยากเอาเงิน M ไปใช้จ่ายสอยสลุยสไลด์ ผมมองว่าน่าแลกนะครับ ใช้แค่ สองร้อย แต้มเอง เออ ถือว่าคุ้มนะ น่าแลกนะครับ สำหรับสายฟรีนะ สำหรับแบนาโนซิวาครับ คนต่อมาเป็นสไมเคิลถามว่าน่าแลกไหม ไม่ค่อยจะน่าแลกด้วยความที่ ส่วนสูงมัน หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ปัจจุบันถ้าคุณผู้ชมไปสังเกตทีมผมเนี่ย ผมจะใช้อยู่เพราะว่าผมเปิดมันได้ไง ด้วยความที่ผมขายดอนทิ้ง แล้วก็ไปเปิดแพ็คสุ่มหานักเตะดีๆไง แม่งปรากฏว่าเกลือครับ ก็เลยจำใจที่จะเอามันมาเข้าทีมก่อนนะครับ ผมก็เลยเชียร์ว่าไปตัวอื่นดีกว่า หรือว่ารอประตู เออ สัปดาห์สาม สัปดาห์สี่ดีกว่านะครับ คนต่อมาเป็นส่วนของริยาสมาเลสนั่นเองนะครับ ตัวนี้ถามว่าน่าแลกไหมน่าแลกนะครับ ด้วยความที่เล่นอีลาติโก้ได้ แต่อาจจะ เออติดเรื่องของพลังงานหน่อย หมดไวไปหน่อยแค่นั้นเอง แต่โดยรวมถือว่าดีนะครับสำหรับริยาสมาเลสน่าแลกสำหรับคนที่แต้มน้อยๆนะครับ ต่อมาเนี่ยเป็นส่วนของกองเต้นั่นเองนะครับ ถามว่าน่าแลกไหมไม่ค่อยจะน่าแลกด้วยความที่ไม่มีพลังแฝงแล้วก็สองดาวนะครับ อ่า มันจะทำให้เล่นยากนิดนึงนะครับ แล้วก็ด้วยความที่ส่วนสูงของซีเอ็มเนี่ยตามมาตรฐานเนี่ยอยากให้มันตัวสูงยิ่งดีนะเพราะว่าโอกาสที่เราโดนฝั่งเขาเนี่ยคอสบอลมาหรือว่าเตะลูกมุมลูกโมงอะไรเงี้ยเออกรณีเงี้ยเผื่อไอ้กองเต้ไปยืนอยู่ไปชิดตัวที่มันตัวสูงกว่า มีโอกาสที่ฝั่งตรงข้ามเขาจะหม่งได้ เลยไม่อยากให้แนะนำเท่าไหร่สำหรับกองเต้นั่นเองนะครับ คนต่อมาเป็นส่วนของ Max Alister นะครับ Max Alister เนี่ยถามว่าน่าแลกไหมไม่ค่อยจะน่าแลกด้วยความที่เท้า เออ skill แล้วก็ รวมถึง work rate มันเป็นกลางๆ แบบสม่ำเสมออ่ะมันทำให้ส่วนของเออ Max Alister เนี่ยมันไม่ค่อยจะน่าแลกเท่าไหร่ แล้วก็ เออถามว่าคุ้มแต้มไหมไม่ค่อยคุ้ม นะสำหรับส่วนตัวผม ผมว่าไป ซี เอ็ม ที่ดีกว่านี้ดีกว่านะครับ ส่วนปีเตอร์เขาอย่างที่ตามบอกเลยคือดูดิพลังงานแล้วก็เท้าไม่ค่อยจะน่าแลกถ้าคุณผู้ชมไม่ใช่แฟนลิเวอร์พูลจริงๆนะตัดทิ้งไปเลย choice นี้ ส่วนเดอร์เขาเนี่ยถามว่าน่าแลกไหมน่าแลกสำหรับ เล่น Manager นะครับเล่น Manager นะต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับแต่ถ้าไปเล่น Head to Head วี เอส เอ เนี่ยอาจจะเล่นยากด้วยความที่มันสามดาวนะครับด้วยความที่มันสามดาวด้วยนะปีเตอร์เขาเนี่ยแต่ถ้าเอาไปลง Manager ผมเชียร์ให้แลกแต่ถ้าเอาไปเล่น Head to Head กับ วี เอส เอ ผมไม่แนะนำให้แลกเอากรณี นี้ดีกว่าครับมันง่ายดีนะ ต่อมาเป็นส่วนของสตีเวนเจอร์ราร์ดถามว่าน่าแลกไหมน่าแลกเพราะว่ามันอยู่ในเงื่อนไขที่เออคุณผู้ชมเนี่ยต้องมีร้อยสิบห้า สามตัวซึ่งจะมีคาแรคเกอร์ เอ่อมีสตีเวนเจอร์ราร์ด แล้วก็รวมถึงชาบี้อลอนโซนะครับคุณผู้ชมจะได้ เอ่อสตีเวนเจอร์ราร์ดร่างที่มีลายเซ็นนะครับ ซึ่งถามว่าคุ้มถ้าคุณผู้ชมเปิดได้ไอ้สองตัวนั้นแล้วมีทิกซอว์ที่เหลือเอาไปแลกมันเพื่อเอาสตีเวนเจอร์ราร์ดร่างการ์ดมีลายเซ็นอันนั้นก็ได้เหมือนกันครับ
เรามาต่อในสัปดาห์ที่สองครับของทีมราชันชุดขาวอย่างเรอัลมาดริดนะครับตะกี้ก็ไม่มีปัญหานะครับก็เลยทำให้อัดคลิปต่อไม่ได้ใน week สองนะครับก็เลยเอ่ออัดแยกใช้เสียงสดๆพูดไปก่อนแล้วกันนะครับเออ อ่ะสำหรับ ตัวแรกเลยนะครับเซอร์เกียวบุสเกตถามว่าน่าเล่นไหมก็เล่นได้ระดับหนึ่งนะครับเหมาะสำหรับสายฟรีสายที่แบบว่าเก็บแต้มได้นิดหน่อยไม่ได้เติมเยอะอะไรขนาดนั้น เน้นเล่นที่แบบว่าเอาพังๆไปก่อนอะไรประมาณนี้ ผมว่าน่าแลกนะครับส่วนต่อมาเป็นจอร์ดี้อาราบานะครับตัวนี้ก็น่าแลกเหมือนกันนะเป็นแบ็คที่เติมเกมรุกค่อนข้างที่สูงจีจัดนะครับเออตัวนี้จะเป็นสายแบบว่า แหย่บอลเน้นจ่ายอะไรเงี้ยเหมาะสำหรับสายฟรีเช่นกันครับ ต่อมาเนี่ยส่วนของจานโอบรักนั่นเองนะครับตัวนี้มองว่ามันยังไม่ค่อยน่าแลกนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยด้วยความที่ส่วนสูงมันหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเซนตุงเป็นตุงนะครับ มันเลยทำให้แบบว่าเออไปรอสัปดาห์สามสัปดาห์สี่ดีกว่าว่าเผื่อมีผู้รักษาประตูที่ส่วนสูงสูงกว่าโอบรักดีกว่านี้นะครับ ทำให้มันดูไม่ค่อยน่าแลกเท่าไหร่แล้วก็ใช้แต้มค่อนข้างที่จะเปลืองด้วยนะครับเออ คนต่อมาเป็นกูตีตัวนี้ไม่ค่อยจะน่าแลกเท่าไหร่เพราะว่าหนึ่งเลยคือเรื่องของเท้านะครับ เรื่องของพลังงานครับเออมันทำให้ดูไม่ค่อยจะน่าแลกอะไรน่าเล่นขนาดนั้นด้วยนะครับเออเป็นอองตวนกิดมันนะครับตัวนี้คือแลกได้สำหรับสายฟรีอย่างที่ผมบอกเลยเก็บแต้มไม่ได้เยอะนะเก็บพอดีพอดี ตัวนี้ก็เป็นสายแบบว่า Manager Head to Head วี เอส เอ สามโหมดเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับอองตวนกิดมัน สายฟรีแลกเล่นได้นะครับ ต่อมาเป็นส่วนของไมเคิลโอเว่นนั่นเองนะครับ เออต่อมาเป็นส่วนของโอเว่นนะครับ ตัวนี้คือหน้าแรกนะ หน้าแรกอยู่ จี๊ดปีดปาร์ดดีนะครับ ยิงคมด้วย คุ้มค่าแต้มที่แลกไปได้ overall ร้อยสิบสามเลยนะ ต่อมาคาวาคาวนะครับ ตัวนี้ก็ยังหน้าแรกถึงไม่มีพลังแฝงข้อเสียหลักๆ คือไม่มีพลังแฝงแค่นั้น แต่ว่าในมุมมองผมยังไงมันก็น่าแลกนะ เพราะว่า เอ ไอ การแย่งบอล การเบียดอะไรจิ้มบอลถือว่าดีนะครับ คนต่อมาเป็นส่วนของมอเรนเตสนะครับ ตัวนี้คือเอาจริงถ้าคุณผู้ชมไม่ได้ซีเรื่องเออเรื่องของฝีเท้าความเร็วของมอเรนเตสเนี่ย คือที่เหลือโดยรวมคือแลกได้เป็นสายโมง อันนี้คือเบียดยากเพราะว่าดูค่าพลังความแข็งแกร่งดิ ร้อยสามสิบเลยนะ <laughs> ยิ่งกว่าอานาอีกตัวเนี้ย หน้าแรกต่อมาเป็นส่วนของวาเวเด้นะครับ รู้สึกว่ารู้สึกเออวาเวเด้เนี่ย ปรับมาใหม่นะครับเพิ่ม เพิ่มเน้น tackle เข้ามานะทำให้มันดูน่าแลกแล้วก็น่าเล่นขึ้น ถึงจะไม่ได้สี่ดาวไม่เป็นไร แต่ตัวนี้เอามาแบบ ไล่แจบอลไล่จิ้ม ไล่แซะอะไรอย่างเงี้ย จ่ายบอลก็ดีมีความเร็วอีก ผมว่าใช้ได้นะครับ แล้วก็เล่นเมเนเก่งด้วยนะ ถือว่าคุ้มค่าแต้มที่แลกไปนะครับ คนต่อมานะครับ เป็นเซนเตอร์แบ็กสำหรับเฟอร์นันโดเฮียโร่นะครับ ตัวนี้อย่างที่ผมบอกแหละ ถ้าเป็นสายฟรีเก็บแต้มอยากได้เซนเตอร์จบๆ ผมก็เชียร์มา เฮียโร่ดีกว่า เพราะว่าเกมรับดีมีความเร็วนะครับพลังแฝงเยอะครบเครื่อง เล่นได้ทุกโหมดเลยเฮียโร่เก่ง เอ ไอ ค่อนข้างดีนะครับทำให้มันดูน่าแลกแล้วก็แต้มที่ใช้ไปคือคุ้มค่า พลังอนาคตเล่นได้ทั้ง สามสี่ เดือนเลยนะอืมคนต่อมาเป็นส่วนของมาเกเลเล่นะครับ ตัวนี้ถามว่าน่าแลกไหมน่าแลกนะครับสไตล์ แหย่บอลน่ารำคาญแซะบอลหน่อยไล่บีบไล่แซะไล่จิ้มนะ ตัวนี้คือน่ารำคาญมากสำหรับมาเกเลเล่ข้อเสียคือ ด้วยความที่ส่วนสูงมันแค่ ร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนทำให้มีโอกาสโดนลูกโหม่ง ลูกคอสมาไกลๆอะไรอย่างเงี้ยคือจังหวะเนี้ยมันมันมีโอกาสพลาดนะครับเออต้องระวังเรื่องของลูกกลางอากาศสักนิดนึงนะครับ แต่ก็คุ้มค่าที่แลกไปนะครับ คนต่อมาเป็นส่วนของราอูลกอนซาเลสนะ ตัวนี้ถามว่าน่าแลกไหม ก็ยังมองว่าน่าแลกถึงจะไม่ใช่เออร่างลายเซ็นก็ตาม แต่ราอูก็คือราอูนะครับ จบสกอร์คมนะ ถ้าเป็นร่างนี้คือต้องพึ่งเท้าซ้ายนะครับ เท้าขวาก็อาจจะมีบ้างนิดนึงนะ แต่มันไม่ชัวร์เหมือนร่างที่มีลายเซ็นไงเออ ถ้าอยากได้ร่างที่มีลายเซ็นอย่างที่ผมบอกแหละ เก็บ overall ร้อยสิบห้า สามตัว เผื่อดวงดีเปิดได้ อ่ะเก็บที่เหลือแลกเพื่อไปเอาขยับร่างตัวทองก็ได้นะครับเอออันนี้ก็มีค่าเท่ากันนะ ผมมองว่าหน้าแรกสำหรับพันแต้มพันสองร้อยถือว่า คนแลกเยอะนะครับสำหรับวินิซุสจูเนียนั่นเองนะ คือมันโดยรวมคือมันดีอ่ะ มีความคล่องตัวไปกับบอลได้ดีบอลติดเท้า ยิงคม จบคมเล่นอีลาติโก้ได้นะครับ เร็วพุ่งเป็นจรวดสับคือหายเลยนะครับ ต่อก็คือหายเหมือนกัน ผมว่า คนส่วนใหญ่อะที่ อาร์ ไนน์ มาสัปดาห์แรกมันไม่มีพลังแฝงใช่ปะล่ะ คนเขาก็เลยมองว่าเฮ้ยวินี้เป็นตัวเลือกหนึ่งก็เลยแลก ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมทั้งหมดน่าจะแลกวินิซุสกันเยอะมากเลยนะเออถ้าคุณผู้ชมไม่แบบแข็งใจที่แบบว่าเฮ้ยรอ อาร์ ไนน์ ดีกว่า เผื่อแม่งเหลี่ยมเหมือน ร้อยเก้า ที เอส เนี่ยที่มาแรกๆยังไม่ได้ใส่พลังแฝง มันรอให้คนแรกตัวอื่นไปก่อนนะเออพอคนแรกปุ๊บอ้าวแม่งเหลี่ยมใส่พลังแฝงยัดทีหลังนั่นแหละ มันทำให้คนที่แบบว่าเฮ้ยเสียดายว่ะ แม่ง อาร์ ไนน์ แม่งอุตส่าห์แบบ เออเพิ่มพลังแฝงเข้ามาเหมือนเดิมนะครับ เราก็ไม่น่าไปรีบแลกเลย เราไอเราก็คิดว่าเอ้ยมันน่าจะ มาร่างที่ดีกว่านี้หรือเปล่าอะไรสรุปคือแม่งคือร่างที่ดีกว่านี้ก็คือนี่แหละเออ คาซิยาสไม่น่าแลกไม่เชียร์ถ้าคุณผู้ชมไม่ได้อยู่เงื่อนไขทำ เออ เอาราอูนะ ก็ไม่เชียร์นะ แต่ถ้า เอออยู่ในเงื่อนไขก็เชียร์แนะนำแลกแต่เข้าไปเล่นจริงๆไม่ไม่แนะนำให้แลกนะครับหลุยส์ฟิโก้นะครับทรงคล้ายๆแจนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นปีกที่แบบเร็วครบเครื่องพลังแฝงดีมีความคล่องตัวสูง สับพุ่งนะครับ ยิงคมนะตัวนี้เล่นเมเนก็เก่งหลุยส์ฟิโก้พันแต้มถือว่าคุ้มค่านะครับ ต่อมาเป็นส่วนของเดวิดเบคแฮมนะครับในมารอบนี้คือ อาร์ เอ็ม ครับแต่ว่าสามารถที่จะเล่น ซี เอ็ม ได้นะครับ ยังไงมองว่าเบคแฮมก็ยังน่าแลกน่าเล่นนะครับมีความเร็วจ่ายบอลก็ดีนะครับการเลี้ยงบอลคล่องนะครับพลังแฝงก็เหมาะสำหรับ manager อยู่แล้วเบคแฮมนะครับตัวนี้ ผมมองว่าน่าแลกและคนสุดท้ายเป็นใครไม่ได้นอกจากว่าโรนัลโดหรือว่าที่เราล่ำลือกันว่า อาร์ ไนน์ นะครับ แต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่ อาร์ ไนน์ เพราะเขาหัวเกรียนนะ เราไปสังเกตร่างร้อยเก้าแม่งจะมีผมติ่งๆนะด้านหน้าแต่รอบนี้แม่งโกนแบบ ผมนึกว่าโหน่งอาโหน่งนะคุณผู้ชม โคตรเหมือนเลยว่ะอาโหน่ง และดูดิตอนแรกมันมีพลังแฝงอย่างเดียวคือยิงปั่นโค้งไงอย่างที่ผมบอก อี เอ แม่งจะรอให้เออ คนดูเนี่ยแลกไปก่อนเว้ยแม่งการตลาดหัวความคิดคือฉลาดอะเอาง่ายๆเป็นผมตอนแรกผมว่าจะแลกวินนี้นะผมคิดว่าเอออะไรแม่งจะมาแค่นี้เหรอวะ สองสามวันแล้วยังไม่ใส่พอมาหลังๆ แม่งมาใส่แบบนี้เลยคุณผู้ชมทำให้มันน่าเล่นเว้ยมียิงไซส์ก้อยเพิ่มเข้ามากับดักล้ำหน้าเหมือนเดิมเลี้ยงเร็วนะครับนี่แหละสเต็ปเดิมนะครับสองเท้าความแข็งถือว่าใช้ได้มีความคล่องร่างนี้รู้สึกว่าเร็วกว่าร่างธรรมดา จบสกอร์ไม่ต้องพูดถึงคมอยู่แล้วจะหันหลังยิงตะแคงยิงนอนยิง เออหลับตายิงนะครับ ตีลังกายิงแม่งก็เข้านะครับ อาร์ ไนน์ ก็คือ อาร์ ไนน์ อ่ะคุณผู้ชม มีความคล่องเล่นง่ายขึ้นแล้วก็เออ เอ ไอ ดีขึ้น เบียดล้มยากรอบนี้ค่าพลังความแข็งแกร่งสภาพร่างกายเนี่ยถือว่าให้มาค่อนข้างที่เยอะนะครับเออผมว่า อาร์ ไนน์ ถือว่าคุ้มค่าแต้มนะแต่ตอนแรกไม่คุ้มนะ สองพัน พลังแฝงแค่เนี้ยแม่งไม่คุ้มพอเยใส่เข้ามาเท่านั้นแหละคุ้มทันทีนะครับเออ ผมว่าจะเอา อาร์ ไนน์ นะจริงๆเลือกยากนะวีนี้ก็อยากได้นะแต่ว่า นั่นแหละ ตามที่ผมบอก อาร์ ไน แม่งกว่าจะมาไง มันเก็บทุกกินทุกโหมดอะ เก่งทั้งสามโหมด เอาง่ายๆ อาร์ ไน อะ ผมเลยชอบไง อาร์ ไน เมเนส่วนมากมันแบกผมไง ผมเคยใช้ร่างเก่าๆไง คุณผู้ชมคิดเห็นอะไร อย่าลืมคอมเมนต์ว่าแลกวินิไปกันกี่คน แลกใครบ้าง เออ อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะ ผมก็อยากรู้ว่าคนส่วนใหญ่น่าจะแลกไปทางวินิ ผมเชื่อว่างั้นนะ อ่ะ คลิปมีแค่นี้นะครับคุณผู้ชม เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ส่วนคลิปนี้ผมต้องกราบ ขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ
Get up.